สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับเด้อวันนี้ พาพี่น้องมาลุ้นกันครับว่า ปลาร้า กับรำนะครับปะทะหัวอาหารปลาดุกครับอันใดสีเด็ดกว่ากันมาลุ้นกันเลยครับ เอาเลย
ขายกุ้ง จ้ากุ้งสด
หนึ่งร้อยบาท
เนี่ย
นะเต้นดงๆอยู่เด้
มาได้ครับเด้อเอากุ้งว่า หนึ่งร้อยบาทนะครับเงินสดๆได้เลยเงิน มือจังหวัดจัดการ
นี่ครับหลายเลยครับร้อยหนึ่งประมาณเก็บ
ที่สิบอยู่
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณค่ะแม่แม่ค่ะแม่เออ ครับเฮาสิกรอกอาหารปลาดุกเด้อครับเด้ออันนี้ พอเลี้ยงสี่สี่ต่อสี่เลยครับมาเบิ่งกันครับว่า หัวอาหารปลาดุกกับรำคั่วอันไหนสีเด็ดกว่ากันครับ นี่เป็นอาหารปลาดุกเด้อครับเด้อ อย่างละสี่ครับสี่ต่อสี่ปะทะกันไปเลยอันไหนเด็ด พี่น้องที่ได้หูเลยครับ ครับเดี๋ยวให้เชฟแบงกวนเรื่องๆกันเด้อครับเด้อ นี่ครับเขาที่ใส่ปลาแดกไปเลยครับ เมื่อกี้เขา ใส่พี่หนึ่ง เฮ้ มาเอาตอนใส่น้ำจากตอนหนึ่งแล้ว นะครับในทีเราเดี๋ยวเขาไป ใส่ครับ ไปใส่มุงครับ นะครับนี่เป็น ข้าวคั่วกับปลาร้านะครับเด้อที่เขาคั่วมาแล้วครับเดี๋ยวจะให้เชฟแบง ใส่ครับ ห่อนๆเลยครับนี่ นี่ สูตรใดจะเด็ดกว่ากัน ครับเฮามาลุ้นกันครับเพื่อเป็น สูตรให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่าอันใดมันได้อันนี้ก็สิเฮ็ดยากจังน้อยครับเพราะว่าเฮาต้องไปคั่วครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวใช้แบ่งมัดใส่มุงเลย ครับมุงเฮามัดเอาใส่ลวดเด้อครับเด้อใส่เสือกเราเวลานั้นมันมันลอยครับต้องใส่ลวดถ้ามันลอยขึ้นเรากุ้งมันสิขึ้นมาอยู่หลังมุงมันสิบ่เข้า กุ้งมันบ่เห็นอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขอเฮ็ดกันนะครับสี่หลัง วันนี้สี่ต่อสี่เลยครับมาเบิ่งลุ้นกันว่าอันใดสิได้หลายโอเคครับ วันนี้หัวอาหารปลาดุกนะครับเด้อ ใส่ไปสี่หลังด้วยกัน ครับแล้วที่เฮ็ด ให้พี่น้องมึงนะครับเด้อ มาลุ้นกัน ระหว่างหัวอาหารปลาดุก กับ ห้ำขัวกับใส่ปลาแดกครับอันใดที่เจียวกัน ไปลุ้นกันเลยครับเดี๋ยวจะไปใส่ให้เบิ่งนะครับเด้อครับเดี๋ยวเฮามาใส่กันครับใส่คูเลยครับอันนี้เป็น ห้ำกับปลาแดกเลยครับเด้ออันนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกไปใช้แป้งวางเลยใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับ ลำเอาลำลงไป โชว์ ลำลงไปแล้ว นะครับ อันนี้ฝั่งนี้หัวอาหารปลาดุกครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยว มาลุ้นกันด้วยครับเด้อเอาลงอีกจังเลยนะหัวอาหารปลาดุกอะมาจมน้ำเลยเดี๋ยวคนหลักเอา อ่า
หัวอาหารนะครับ
หัวอาหารปลาดุกอ่าฝั่งนู้นน่ะ
ใส่ฟังพี่ก่อน
อ่าโอ้ <laughs> ลึกวะ ถึงวะ เอาวางวางหัวหัน นั่น มาไปข้างบนอีกย้อนไปข้างบนอีกเออ อ่าลำ ติดติดกันเลยครับมาลุ้นกันเลยว่าสูตรใดจะเด็ดกว่ากันเอาได้ว่าล่ะเชฟแบง จังหาวะอ่ะเดี๋ยวมื้อเช้าจังหา เชฟแบงลงไปใส่อีกคู่นึงครับฟังใดหัวอาหารปลาดุกแบง อ่าวางเลย อ่า ทางไหนห้ำอ่าโอเคเอาไปทางนู้นลำไปฝั่งนู้นห่างๆกันนิดนึงห่างกันอีกนิดนึง เถิบฝั่งนี้อีกซ้ายอีกซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายอีกอ่าโอเค โอเคครับวางไกลๆกันเลย เอามือสอบมาลุ้นกันครับว่าเหยื่อในสีเด็ดก็กันครับลำหลังสุดท้ายครับวางเลยครับเชฟแบงค์ อ่า นี่ครับ โอเคครับ ไปอันนี้วางวางอาหารปลาดุกครับข้างๆกันเลยครับ มาทางอีกทางขวาอีกใกล้กันพูด อีกอีกเออ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับเด้อมื้อนี้ พาพี่น้องมาลุ้นกันครับว่า ปลาร้า กับรำนะครับปะทะหัวอาหารปลาดุกครับอันใดสีเด็ดกว่ากันมาลุ้นกันเลยครับ ไปเลยครับให้เชฟแบงลงไปยกครับสองหลังคู่กันเลยครับนี่ใกล้ๆกันเลย นี่อะไร อันนี้หัวอาหารปลาดุกอ่า ต้อมต้อมเพื่อต้อมเลย จะมามากำให้พี่น้องเบิ้ง อ่าเทถึงดินนะ นี่หัวหาปลาดุกนะครับเด้อเออล่างนะ อันนี้เป็นรำผสมปลาร้าครับ เข้าไหม อ่าลองดูเอาขึ้นมาให้พี่น้องดูหน่อย นี่ครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้ำเด้อครับเด้อห้ำนี่ ก็ถือว่าได้หน่อยกว่าเด้อครับเด้อนี่เขาเรียกว่าได้หน่อยกว่าแต่ว่ามันจะมีหอยเข้ามานํครับ มีหอยเข้ามาสี่หน่วยหาหน่วยครับกับกุ้ง นี่ครับ นี่ แต่ว่าเขาเบิ่ง อ่าหัวหารปลาดุกนะครับนี่ เขาตะกุ้งล้วนๆเลยครับนี่ นี่ประมาณเกือบขีดแล้วครับนี่เกือบครึ่งขีดแล้ว นี่ครับ หลังนี้ หัวอาหารปลาดุกเขาหลายกว่าครับตัดสินแล้วครับอ่าเดี๋ยวมาลุ้นต่อไปครับ ครับมาลุ้นอีกหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวให้เชฟแบงโอ้โอ้โอ้ ให้เชฟแบง หากันครับ เข้าไหม อันนี้อะไร อันนี้หัวอาหารปลาดุกครับ โอ้ยแม่นว่าว่าถือแก๊กโตเป็นไปได้ยุติแบง ฮะ แปลกครับว่าถือกุ้งจักโตเลย <laughs> งืดไหลาย อ่ะเอาหลังต่อไปครับมาใส่ห้ำครับ มาเบิ่งห้ำ โอ้หลังนี่ยังนะ ฮะลำบ่ เอาละครับ <coughs> อันนี้ เป็นลำนะครับเด้อ อ่ะหัวหันปลาดุกมาถือจักโตเลยครับ แปลกแปลกมากแปลกมากเลย อ่าอันนี้ คู่ที่สองเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็น เป็นอ่าลำครับ คู่นี้ลำชนะนะครับเด้ออันนี้เป็นหัวหารปลาดุกบ่เข่าเลยครับ นี่มีกุ้งสามตัว สี่ตัวแปลกเหมือนกัน ครับอ่ะ อันนี้เป็น หัวหารปลาดุก คู่นี้หัวหารปลาดุกเอ้ย ห้ำชนะนะครับเด้อห้ำปลาชนะ โอเคครับไปคู่ต่อไปครับ อารุ่นอีกหนึ่งคู่นะครับ อันนี้ยังแค่แบง เหยื่ออะไร หัวหันปลาดุกอ้าว ต่อมาเลย มีแต่กุ้งเลยเหรอ อ่าไปไปเอาลำมาคราวนี้ ใส่ติดๆกันเลยครับนี่ครับให้พี่น้อง เบิ่งเลยว่าพื้นที่เดียวกัน ตั้งกันแค่สูตรอาหาร เป็นไง ขึ้นมาพี่น้องเบิ้งตัดสินให้พี่น้องเบิ้งครับ อ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกครับนี่ นี่ครับ ก็ได้ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งครับ อันนี้เป็นห้ำครับ อ่าคู่ที่สามครับเสมอครับ เสมอกันได้ครับได้ได้ซ้ำกันเลย นี่ครับ ผลสรุปรวมแล้วนี่เดี๋ยวหาว่าพอเลี้ยงลำเอียงครับ นี่ได้ซ้ำกันเลยครับนี่ คือเป็นเสมอกันนะครับเนาะ ไปครับคู่สุดท้ายครับตัดสินครับตอนนี้ยังบ่มีอันใดแพ้ชนะครับ ครับคู่สุดท้ายมาลุ้นกันครับ อันนี้ยังแบง หัวหันไอ้นั่นใช่ไหม ลำใช่ไหม นี่ห้ามครับ เอาครับคู่สุดท้ายแล้วครับเด้อ
หัวปลาดุก
ฮะ
หัวปลาดุก
ใช่หรือเปล่าดูดีๆเอาหาลังนั้นมาอีกลังหนึ่งมาคู่กันมา
ใช่ ไหนอ่ะ
นั่นแหละ ตั้งหันละใส่จำบ่ได้เองเข็มแบ่งก็ได้
มันมันมันต้องมีไม้ดิ
นี่ครับ นี่เป็นเฮียยังไง ห้ามดูหวานปลาดุก แหละหันแหละ ยางไปทางพุ่นอีกทางขวาน่ะ โอ้ยมันเลึงไปเลยกันนั่นดอก ขึ้นมาอีกเพียขอขอฟังพี่ไหม โอ้เล่นน้ำเลยใช่แบ่งกันได้ แหละยุ่มขอฟังอะไร
ลอยตามไม้ไปนู่นเหรอ
มันสิลอยไปได้จังดีลอยบ่ลอยดอกลูกลักย่างย่างจากนี่ไปพุ่นน่ะ ย่างเข้ามาหาฟังอีก ไม่ได้วางไกลมันนั่นเออคือระดับย่างตรงไป นั่นแหละย่างไปเห็น
เสียบไม้ไว้นี่
เออนั่นแหละอยู่ซื้อนี่ละเนี่ย ถ้าคนมาเอาก็อยู่นี่ละย้ำขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก นั่นแหละ ย้ำขึ้นมาอีกย้ำมาทางพี่ทางซ้ายพี่ มาทางพี่ เออ นั่นแหละไล่ไม่เลย ตีนเท้าลงทางล่างพร้อม เห็นปะ ทำไป โอ้ยที่ได้ลงหาเองบ่นเจอไหม แสดงว่าเขาเอาแล้วเหรอเขาเอาไปแล้วแหละ บอกแล้วจะไปมัดใส่ไหมว่าคนเห็นว่า คือไม่เห็นดอกไปลูกไป อันนี้เป็น เห็นตาหัวอาหารปลาดุกแล้วครับเด้อเอ้ยอันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นลำนี่อันนี้เป็นลำนะครับ ลำห่วย หาน้ำปลาดุกในพอเบิ้งอยู่นี่นี่เบิ้งตำให้พี่น้องเบิ้งเอา อันนี้เป็น นี่ครับ คือคู่สุดท้ายครับ เสียครับหัวหันปลาดุกเสีย เหลือแต่ห้ำครับ สรุปว่า จากที่รูปจังไหนเอาคู่ต่อสู้หายครับกะสิ เสมอกันบ่ ฮะ เสมอกันบ่
ใช่
<laughs> เสมอกันหรือจะให้หรือจะให้ลำชนะ แบงค์
ฮะเสมอ
ให้ เสมอกันหรือว่าจะให้ลำชนะ ฮะ
เสมอครับ
กรรมการตัดสิน
เสมอ
เสมอนะโอเคครับเมื่อนี้เสมอกันนะครับเมื่อนี้เชฟแบงค์ให้เสมอกันครับ เพราะว่าหลังไอ้หัวอาหารเสียครับเชฟแบงค์ลงไปเอาในน้ำ หาอย่างไรก็เห็นเลยพี่น้องคนหลักครับ นี่แหละครับข้อเสียที่เขา เอาไม้ไปคล้องไว้ยังไปคล้องไว้มันก็สิคนเห็นคนก็สิเอาครับมันถือกุ้ง โอเคครับ